มาป้ายยาซีรีส์อีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่ on air ฟ้าผ่าคือเรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง ถึงจะ on air แบบฟ้าผ่าเนี่ยและไม่ค่อยได้โปรโมทสักเท่าไหร่ แต่ว่ายอดเขาว่าปังมากนะคะ เรื่องนี้ด้วยบทแล้วก็การตัดต่อ character ตัวละครงานภาพฉากแล้วก็ชุดเนี่ยก็ทำให้เป็นซีรีส์ที่สนุกสุดๆ คุ้มค่าในการดูทุกนาที กระชับแบบฉึบฉับเนื้อเน้นๆ ไม่มีน้ำ แล้วถ้าใครตามหานางเอกที่สวยแบบเป็นพิษ แล้วก็มีภัยร้ายตาใสเป็นประเภทบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ ชีวิตบีบให้ต้องร้ายในต้องเรื่องนี้จริงๆค่ะแล้วตูตูเนี่ยก็คือเล่นได้ถึงมาก คือตัวร้ายที่จับฉลากได้บทนางเอกของจริงเลยค่ะคนนี้และพระเอกของเราก็ไม่แผ่วเช่นเดียวกันนะ เรียกว่าผัวเมียคู่นี้ก็คือตัวร้ายที่จับฉลากได้บทพระนางทั้งคู่ แถมเขายังฉลาดทันกันอีกนะคะ แบบว่าถ้าเธอร้ายฉันเหลี่ยมกว่าประมาณนี้เลยเราพระเอกเนี่ยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์แล้วก็มากไปด้วยแผนการ การเดินหนึ่งก้าวของพระเอกเท่ากับคิดมาแล้ว100 ก้าวและดูทรงพระเอกของเราก็น่าจะล็อกมงแม่เลี้ยงให้กับนางเอกแล้วค่ะ ถามว่าทำไมล็อกมงแม่เลี้ยงก็คือพระเอกเราเป็นพ่อม่ายลูกติดนะคะทุกคน แต่การล็อกมงแม่เลี้ยงให้กับนางเอกเนี่ยไม่ใช่การจีบใดๆนะจ๊ะพระเอกเรื่องนี้เราแตกต่างแปลกแยกไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่านางใช้การแบล็กเมล์นางเอกค่ะ คือนางเอกของเรานะคะก็เป็นประเภทถ้ามัวแต่ให้อภัยแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้น พอมาโดนพระเอกเนี่ยอย่างเชิงมากเข้าก็เลยเผาบ้านแม่งเลยจบๆ ตอนนี้พระนางเนี่ยยังไม่ทันเข้าคู่ยังไม่ได้จับมือกันอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าคู่นี้เขาได้จับมือกันเมื่อไหร่ คนอื่นชิบหายแน่นอนค่ะไม่ต้องสืบซึ่งถามว่าทำไมชีวิตนางเอกมันถึงได้โดนบีบให้ต้องร้ายขนาด ก็เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยจวงหานเยี่ยนหรือว่าคุณหนูสาวจวงที่รับบทโดยเฉินเตอหลิงเขาเป็นบุตรสาวของฮูหยินเอก แต่เพราะว่าโดนทำนายว่าเป็นผีเท้าเปล่ามาเกิด หรือว่าผีเท้าแดงมาเกิดพอเกิดมาเนี่ยปู่ก็เลยตาย ทีนี้ก็กลายเป็นว่าดวงของนางเนี่ยไม่ดีต่อทั้งคนในครอบครัวก็เลยโดนส่งไปอยู่กับเพื่อนร่วมเรียนของพ่อที่ต้านโจ จนเมื่อหานเยี่ยนเนี่ยโตขึ้นแล้วอายุได้ 17 ปีค่ะ ก็ได้กลับมาอยู่ที่ตระกูลจวง ซึ่งกลับมาได้ยังไงด้วยวิธีไหน อันนี้ก็ต้องให้ไปดูนะคะ ซึ่งพอกลับมาแล้วแกคนในบ้านน่ะแม่ก็ดูไม่ได้ต้อนรับแล้วก็พยายามขับไล่ใส่ทรงนางเอกอยู่ตลอดเวลาดูไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่อนุโจนะคะ หรือว่าเมียน้อยของพ่อเนี่ยก็ดูเป็นคนที่พูดจาดีเอาอกเอาใจดูแลให้การดูแลอะไรทุกอย่างในบ้าน แต่จากมุมคนดูของเรามันคือนางปากหวานก้นเปรี้ยว ส่วนคุณพ่อที่ดูเหมือนจะเข้าอกเข้าใจใจดี แต่ก็เป็นคนที่แค่สนใจเพราะภาพลักษณ์ของตระกูลแค่นั้นเอง คือไม่ต้องการให้เกิดเรื่องอะไรไม่ดีแล้วก็ภาพลักษณ์ของตระกูลเสียประมาณนั้น ซึ่งนอกจากนางเอกเนี่ยจะไม่สามารถพึ่งพาคนในบ้านได้แล้วนะคะ ก็ยังต้องคอยมาระแวงพระเอกที่พยายามจะจับผิดตัวเองตลอดเวลา ซึ่งนางเอกของเราก็ผิดจริงค่ะ แล้วพระเอกเนี่ยชื่อฟูอินซีนะคะ หรือว่าเป็นรองตุลาการของศาลต้าหลี เรียกว่าเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์แต่มือไม่สะอาดเปื้อนเลือดฉ่ำๆทุกวี่ทุกวัน ซึ่งพระเอกของเราก็รับบทโดยซิ่งอินหลาย คือถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ขอเชียร์เรื่องนี้เลยค่ะ สนุกทุกตอนจริงๆแล้วเวลาพระนางเจอกันแต่ละทีนะลุ้นจนจิกเท้า คือบางทีก็อยากจะให้พระนางจ้วงกันให้มันจบๆไป ถ้าเกิดเธอจะเหลี่ยมใส่กันขนาดนี้นะ แต่มันก็มีความเคมีเคใจที่พุ่งออกมาเว้ยเพราะพระเอกเนี่ยนางบอกแล้วว่าถ้าจะหาเมียเข้าบ้านด้วยสิ่งแวดล้อมในเมืองหลวง แล้วก็การมีศัตรูไปทั่ว มีแต่คนจ้องจะฆ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องได้เมียที่แบบว่าฉลาดเก่ง เพราะถ้าเกิดได้เมียที่อ่อนโยนใจดีก็คือจะแค่ดูแลในบ้านได้ แต่ถ้าได้มีความทันคนมีความร้าย มันก็จะสามารถปกป้องคนในตระกูลได้ด้วย ตั้งแต่ดูมาตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 5 เนี่ย สนุกทุกตอนคุ้มค่าทุกนาทีจริงๆ คือเนื้อเรื่องนะคะ แบบเนื้อเน้นๆไม่มีนับจริงๆเลย พูดมาขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะ เพราะว่ามันสนุกมาก ในส่วนของภาคไทยเนี่ยยังไม่มีนะคะ เพราะขนาดซับไทยวันแรกตอนที่ 3 ก็ยังทำไม่ทันเลยค่ะทุกคนมันออนฟ้าผ่าจริงจ้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ด้วยความสนุกยอดมันก็เลยคนก็คือมุงกันสุดๆ ไปหาดูด่วนค่ะ